ต่อไปก็เชิญคุณชัยธวัช ตุลาธนผู้นำฝ่ายค้านถามเป็นครั้งที่สองท่านมีเวลาอีก สามนาทีหกวินาทีนะครับเชิญครับ
ครับเรียนประธานสภาที่เคารพครับผมคงใช้เวลาที่เหลือกับอีกแค่คำถามเดียวนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่อง การฟื้นฟูหลักนิติรัฐที่เข้มแข็งของรัฐบาลนะครับ ประเด็นสำคัญที่อยากจะพูดถึงก็คือว่าสถานการณ์การเกี่ยวกับการดำเนินคดีทางการเมืองนะครับตั้งแต่ก่อนและก็หลังการมีรัฐบาลชุดใหม่นี่นะครับ มันแทบไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยครับ ในปีหกสิบหกนี้นะครับ ปรากฏว่าเป็นปีที่เรามีผู้ที่ถูกคุมขังจากคดีทางการเมืองเนี่ยสูงที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา ก็คือห้าสิบหกคนนะครับเทียบกับปีหกสิบ หกสิบห้าคือห้า สี่สิบหกคนนะครับซึ่งแน่นอนส่วนใหญ่เกิดขึ้นก่อนที่รัฐบาลชุดใหม่จะเข้ามานะครับแต่หลังจากที่เรามีนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วก็ยังมีการดำเนินคดีทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออก นะครับหรือการชุมนุมการแสดงความเห็นทางการเมืองอย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เฉพาะ คดีที่เกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างน้อย เก้าคดีในรัฐบาลชุดใหม่ แล้วก็มีผู้ต้องหาบางรายนะครับก็ไม่ได้ รับสิทธิในการประกันตัวนะครับสถานการณ์เรื่องการพิจารณาอนุญาตให้ประกันตัวก็ยังมีปัญหาเรื่องหลักเกณฑ์ที่ไม่ชัดเจนแน่นอนส่งผลกระทบต่อสิทธิกระบวนการยุติธรรมของประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากคดีทางการเมืองแล้วการคุกคามทางการเมืองซึ่งควรจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้รัฐบาลเผด็จการเท่านั้นนะครับก็ยังเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องแม้จะเปลี่ยนรัฐบาลแล้วนะครับสถานการณ์ไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนกันนักศึกษาประชาชนที่ถูก ออกมา ที่ถูก กำหนดเป็นเป้าหมายของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนื่องจากเคยออกมาแสดงออกทางการเมืองในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็ยังตกเป็นเป้าหมายเหมือนเดิมไม่ว่าจะถูกไปกดดันคุกคามถึงที่พัก ถึงที่ทำงาน นะครับถูกสอดแนม ถูกกดดันในรูปแบบต่างๆหรือแม้กระทั่งเวลามีบุคคลสำคัญ รวมถึงนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปลงพื้นที่ต่างๆก็จะถูกเฝ้าระวัง หรือถูกขอให้ออกจากพื้นที่ ถูกควบคุมตัวชั่วคราว โดยผิดกฎหมายนะครับ กีดกันออกจากการร่วมกิจกรรมต่างๆยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ในปีหกหกนี้มี กรณีที่ประชาชนถูกคุกคามทางการเมืองแบบนี้ ไม่น้อยกว่าสองร้อยสามกรณีเป็นกรณีที่เกิดขึ้นหลังจากที่เรามีนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วเจ็ดสิบกรณีครับ ไม่เปลี่ยนแปลง นะครับ แล้วขณะที่สถานการณ์เกี่ยวกับการดำเนินคดีทางการเมืองและการคุกคามทางการเมืองไม่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญแล้วซ้ำร้ายความรู้สึก ถึงกระบวนการยุติธรรมแบบสองมาตรฐานกลับรุนแรงมากขึ้น จากกรณีที่เราทราบกันดีครับว่ามีบุคคลที่ได้รับอภิสิทธิ์ในการรับสิทธิในการรักษาตัวนอกเรือนจำรักษาพยาบาลนอกเรือนจำ บนชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจ นะครับเทียบเคียงกับกรณีนักโทษอื่นๆแล้วซึ่งทั่วไป จะทราบว่ายากมากที่เราจะได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเหมาะสม นะครับหลายกรณีต้องอาการหนักจริงๆนะครับสุดท้ายนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ
ขอนิดเดียวครับจบแล้วครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมยืนขึ้นยกมือพ้นศีรษะ นี่คือการประท้วงตามข้อบังคับ ผมขออนุญาตท่านประธานครับ
ครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมชัยวัฒนาตินรัตน์มหาสารคามพรรคเพื่อไทย ผมขอประท้วงท่านประธานตามข้อเก้า ขอประท้วงผู้กำลังถามกระทู้สด ตามข้อหกสิบเก้า และประกอบข้อหนึ่งร้อยหกสิบ ท่านประธานที่เคารพครับข้อหนึ่งร้อยหกสิบ กระทู้ถามสดด้วยวาจา แต่ละกระทู้ ให้ถามได้ เรื่องละไม่เกินสามครั้ง และต้องถามตอบให้แล้วเสร็จภายในเวลากำหนดเวลาสามสิบนาที แปลว่า ผู้ถามและผู้ตอบมีเวลาคนละครึ่งคือสิบห้านาที ที่ผมลุกขึ้นผมลุกขึ้นในความเกรงใจท่านประธาน ลุกขึ้นด้วยความเคารพและเกรงใจท่านผู้นำฝ่ายค้าน ผมอยากให้การประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยในบริบทของการ ในข้อบังคับของกระทู้ถามสดด้วยวาจาอย่างเคร่งครัดครับท่านประธาน ขณะนี้ผู้ถามกระทู้ได้ใช้เวลาหมดลงแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ ครับครับขอบคุณมากครับ แต่อันนี้ท่านผู้นำฝ่ายค้านก็บอกว่า สุดท้ายแล้วที่มีการถามกระทู้สดหรือกระทู้ทั่วไป เวลาหนึ่งนาทีสองนาทีนี้เราก็ผ่อนผันให้นะครับเพราะว่ายังอยู่ในประเด็นและก็เป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีก็จะตอบนะครับผมต้องต้องขออภัยเพราะว่าเราปฏิบัติกันอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องปล่อยละเลยเกินเวลาไปอะไรมากมายถ้าหนึ่งนาทีสองนาทีก็ เราขอกันแล้วก็เมื่อกี้ท่านก็บอกขอเวลานิดหนึ่งซึ่งผมคิดว่า เราปฏิบัติกันอย่างนี้ครับเราก็อย่าไป อะไรมากเอาประเด็นที่อยู่ประเด็นแล้วก็ การการอภิปรายก็ยังอยู่ในประเด็นเราก็ดำเนินการด้วยดีครับขอขอขอให้เกียรติซึ่งกันและกันนะฮะ
ให้เกียรติครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมช่วยดูเวลาเองครับท่านท่านผู้นำฝ่ายค้านก็คงทราบนะครับผมก็พยายามที่จะดูแลให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเชิญ
ผมให้เกียรติท่านประธานและก็ผมให้เกียรติท่านผู้นำฝ่ายค้านด้วย ผมให้เกียรติ
ครับ
ด้วยความเคารพท่านประธานครับ
ครับครับครับก็
ตอนนี้ผมกำลังประท้วงอยู่ตามข้อเจ็ดสิบเอ็ด
ครับ ผมวินิจฉัยแล้วนะครับว่า ท่านประท้วงถูกแล้วแต่ผมขอตามที่ท่านขอหนึ่งนาทีซึ่งเราปฏิบัติกันอย่างนี้ไม่ได้หมายความเปี้ยเปี้ยเปี้ยบางทีรัฐบาลตอบเกิน หรือฝ่ายเรา ถามเกินก็ต้องผ่อนผันให้เพราะประชาชนกำลังติดตามดูนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมประเด็นกำลัง กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้รัฐบาลตอบครับ
เข้าใจครับ ด้วยความเคารพครับผมไม่ประท้วงท่านผู้นำฝ่ายค้านในข้อห้าร้อยห้าสิบสองนะครับเป็นลักษณะของการอภิปราย
ครับครับ ครับ เข้าใจ ผมวินิจฉัยแล้วนะครับการวินิจฉัยว่าให้ดำเนินการต่อหรือให้หยุดก็เป็นหน้าที่ประธานผมพยายามวินิจฉัยตามข้อบังคับครับเราผ่อนผันกันอย่างนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าต้องต้องต้องเปี้ยพอหมดเกณฑ์และหยุดท่านจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสนอกฎหมายหรือปรึกษาหารือ
ครับ
หรือการถามกระทู้สดเดี๋ยวกระทู้ทั่วไปก็อย่างนี้ครับ เราเราไม่ได้ปล่อยให้มากมายเสียเวลาครับเดี๋ยวกระทู้ต่อไปอาจจะขอบคุณครับที่ท่านพยายามช่วยรักษาเวลาให้ท่านประธานท่านประธานก็เกรงใจนะสมาชิกผู้นำฝ่ายค้านครับเชิญท่านสั้นๆครับ
ขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านประธานครับและขออภัยท่านสมาชิกนะครับผมรบกวนเวลาอีกเล็กน้อยจริงๆครับสักไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับผมสรุปแล้วครับ ผมคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันตอกย้ำว่าแล้วก็ทำให้เกิดตั้งการตั้งคำถามถึงความเสมอภาคเท่าเทียมกันในกระบวนการยุติธรรมครับ รัฐบาลอาจจะบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างครับแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยมีผู้ต้องขังที่ได้รับสิทธิไปรักษานอกเรือนจำเนี่ย เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันอยู่สามคนครับ
ผมยังยกมือยืนขึ้นยกมือพ้นศีรษะเหมือนเดิม ผมให้เกียรติท่านประธานให้เกียรติท่านผู้นำฝ่ายค้านที่สุดแล้วนะครับ ท่านยังลามไปคำถามอื่นอีกท่านหมดเวลาจริงๆครับ ขอท่านประธานวินิจฉัยตามข้อเจ็ดสิบเอ็ดอย่างเคร่งครัดเถอะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ผมขอประท้วงท่านผู้ประท้วงสักนิดหนึ่งครับ คือตามข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบเอ็ดครับ ก็คือว่าคำวินิจฉัยของท่านประธานเนี่ย ถือเป็นเด็ดขาดครับ ในเมื่อท่านประธานก็วินิจฉัยแล้วแต่ก็ยังมีพฤติกรรมดื้อดึงนะครับยกมือขึ้นยกมือลงไม่จบไม่สิ้น
ครับ
ทำไมฮะชั้นสิบสี่แตะไม่ได้หรือไงฮะเดี๋ยวผมจะเอาข้าวผัดกับโอเลี้ยงไปฝากครับ
ครับ ครับ ครับ
ท่านประธานครับผมยังประท้วงอยู่นะครับท่านวิโรจน์
ก็กรุณา คุณวิโรจน์รักษาช่วยรักษาคำพูดด้วยนะครับนะ
ยังเลอะเทอะอยู่นะครับ
ครับครับ
บอกท่านประธานว่าผมจำได้ว่าเมื่อการประชุมครั้งที่แล้วครับ ท่านวิโรจน์นี่แหละครับโพล่งคำว่าสันดานกลางที่ประชุมสภา ผมยังไม่ประท้วงเลย
ครับเอาเอาเอาเท่านี้แหละครับเรากำลัง
เดชะบุญคนกรุงเทพมหานครนะครับ
ดำเนินการไปด้วยดีครับนะเรากำลังดำเนินการด้วยดีท่านผู้นำการงานก็ได้สรุปคำตอบแล้วนะครับท่านท่านวิโรจน์ครับประท้วงครับ
คืออย่างนี้ครับท่านประธานครับจริงๆแล้วถ้าเกิด ทางท่านผู้ประท้วงเนี่ยเขาไม่พาดพิงผมนะครับผมก็คงจะไม่ขออะไรพาดพิงนะฮะ แต่เมื่อกี้เนี่ยนะครับ คนพูดคำนั้นเนี่ยมันก็ส่อถึงพฤติกรรมอย่างนั้นนั่นด้วยด้วยตัวเองก็ยังยืนยันนะครับว่า ข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบเอ็ด คำวินิจฉัยของประธานเป็นอันเด็ดขาด นะครับถ้ายังมีพฤติกรรมยกมือขึ้นยกมือลงไอ้คำท่านไอ้คำนั้นที่ท่านพูดมันก็จะสะท้อนเข้าตัวท่านเองนะครับขอบพระคุณครับ
ไม่เป็นไรครับท่านประธานเดชะบุญชาวกรุงเทพมหานคร
ครับผมผมคิดว่าคงคงคงพอสมควรนะครับคุณวิโรจน์ ต่อไปก็ระวังคำถามถึงแม้ว่าท่านจะประท้วงผู้ที่ประท้วงนะครับเราไม่อยากให้ท่านที่จะไปท่านท่านชัยธวัชคิดว่าท่านจบแล้วใช่ไหมครับครับครับก็ต้องต้องขอบคุณผู้นำฝ่ายค้านครับเดี๋ยวนะครับ
ครับเมื่อกี้ผมพูดค้างไว้แค่บอกว่า
ขอบคุณท่านประธานครับขอบคุณครับ
กรณีที่
ถ้าต่ออีกผมก็ประท้วงอีกครับท่านประธานครับ
มีผู้ อ่ะ แล้วผมจะถามยังไงครับ
หมดเวลาแล้วครับ
เรื่องเรื่องเวลาประธานจะเป็นคนดูเวลา
เรามีข้อบังคับท่านประธานครับ
ท่านผู้ประท้วงครับเวลาประธานจะเป็นคนดูประธานบอกแล้วขอเวลาผมผมคิดว่าท่าน ชัยธวัช ประเด็นท่านท่านนั้นน่าจะจบแล้ว
ไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วครับ
ผมไม่ดื้อดึงเลยนะครับถ้าลามไปอีกคือเลอะเทอะนะครับท่านประธานครับ
ยี่สิบวิจบแล้วครับ
ครับเชิญเชิญ
มันหมดเวลาจริงๆครับอ่านร้อยหกสิบนะครับ
ครับเชิญ
ขณะนี้กระทู้ที่สามก็ยังรอกันอยู่
ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไม่ดื้อดึงหรอกครับผมไม่ใช่คนเกเรเกเรครับท่านประธานครับยืนยัน
ก็ ประเด็นนี้ผมคิดว่าเราได้ใช้เวลาที่ประท้วงกันประท้วงมาแล้วก็เสียเวลานะครับแล้วก็ประเด็นก็เข้าประเด็นเดี๋ยวท่านรองนายกตอบเลยครับคุณวิโรจน์ครับผมขอเชิญท่านรองนายกตอบก่อนครับ ครับท่านคุณธวัชเดี๋ยวให้รองนายกตอบเดี๋ยวถ้ามีประเด็นที่ว่าติดใจเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีครับ
คือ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 ท่านประธานครับท่านรองจะตอบยังไงครับเพราะยังไม่ได้ถามเลยครับ
คุณธวัชถามผมนั่งฟังแล้วครับ
คือคือท่านประธานครับผมว่าการการการประท้วงยกมือไม่จบไม่สิ้นแบบนี้ครับผมขอให้ท่านประธานเนี่ยในเมื่อข้อเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยคำวินิจฉัยของท่านประธานเป็นถือถือเป็นเด็ดขาดแล้วเนี่ยแล้วไม่ยอมปฏิบัติตามนะครับแล้วแล้วเมื่อกี้ยังพูดถึงท่านผู้นำฝ่ายค้านว่าเลอะเทอะอีกผมขอให้ถอด
ครับ ครับ เมื่อกี้คุณวิโรจน์ก็พูดไปเรื่องเลอะเทอะเหมือนกันเลอะเทอะไปมาผมคิดว่าเอาประเด็นนี้ขอไว้ก็แล้วกันครับเดี๋ยว ท่านรองนายกจะได้ตอบถ้ามีประเด็นที่มันพาดพิง เดี๋ยวใช้สิทธิ์พาดพิงตรงนั้นก็ จะพิจารณาอีกทีนะครับเพื่อให้ดำเนินการด้วยความเรียบร้อยขอบคุณทุกท่านนะฮะ ครับเชิญท่านรองนายกครับได้ตอบคำถามท่านมีเวลาที่จะตอบห้านาทียี่สิบวินาทีครับเชิญครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะครับ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ จริงๆบรรยากาศกำไปด้วยดีนะครับ ผมคิดว่าท่านถามมาแล้วเราพยายามตอบด้วยเหตุด้วยผลเพื่อให้ท่านได้ แง่มุมการมองเพื่อจะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหา สิ่งที่ท่านพูดในคำถามที่สองเนี่ยนะครับที่ท่านพูดถึงเกิดนำด้วยการที่จะ พี่น้องประชาชนหรือนักเรียนนักศึกษาได้ถูก การใช้อำนาจที่ไม่ถูกต้องนะครับโดยเฉพาะยิ่งในข้อหาหนึ่งหนึ่งสองหรือหรือในข้อหาอื่นๆก็ตามเนี่ย รัฐบาลเองก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการคุกคามนะครับการคุกคามหรือการเข้าไป การการเข้าไป ควบคุมคุกคามหรือไปทำให้เกิดความหวาดกลัวอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ก็ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เราเองเราก็ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งนี้นะครับแต่ว่า ถ้าถ้ามีอันนี้ที่ชัดเจนและมีรูปธรรมผมว่ากระบวนการทางกฎหมายมันดำเนินการอยู่ แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือ เรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเป็นประเด็นเนี่ย มันก็มาจากประเด็นความขัดแย้งในเรื่องประเด็นทางการเมืองที่เราเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับในขณะที่ยังมีกฎหมายอยู่ แล้วกฎหมายมันยังดำเนินการอยู่เนี่ย ในความเป็นจริงก็คือทุกคนต้องเคารพกฎหมายก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับ แต่ว่ากฎหมายที่ไม่ค่อยยุติธรรมกฎหมายที่ไม่ชอบธรรมหรือกฎหมายที่มันเป็นปัญหาเราก็เข้าสู่กระบวนการแก้ไขให้มันเรียบร้อยซะ เพราะถ้ามันยังมีกฎหมายอยู่แล้วไม่ปฏิบัติ เจ้าหน้าที่เองเขาก็คงลำบากใจเพราะถ้าเขาไม่ปฏิบัติเขาก็โดนข้อมาตราหนึ่งห้าเจ็ดก็คือละเว้นการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าเรามาเชิญชวนกัน อะไรที่ยังเป็นกฎหมายอยู่ก็อย่าเพิ่งไปท้าทายหรือไปทำอะไรที่มันผิดเลยเพราะผิดยังไงผู้เจ้าหน้าที่เขาต้องปฏิบัติ แต่ถ้ามันเป็นประเด็นทางการเมือง หรือประเด็นทางกฎหมายที่ยังมีอยู่ผมคิดว่าเรามีช่องทางวิธีการในการที่หารือร่วมกันและก็แก้ไขได้ในหลายๆกรณีด้วยกัน จับมือคุยกันฝ่ายค้านมาหาฝ่ายรัฐบาลแล้วหาช่องทางคุยกันทำได้ทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้เนี่ย ในโลกนี้ความขัดแย้งต่างๆเนี่ยเขาก็ใช้กระบวนการเสวนากระบวนการ สร้างความเข้าใจกันด้วยลักษณะที่มีสันติ แล้วก็ หาทางออกร่วมกัน มันไม่มีอะไรที่สามารถสรุปได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้ามันได้คุยกันมันจะเห็นข้อข้อเหมือนและข้อแตกต่างกันอย่างน้อยข้อสรุปเบื้องต้นที่ได้ในแต่ละขั้นเนี่ยเราก็มาปฏิบัติมันก็จะทำให้ความขัดแย้งในสังคมนะครับปัญหาของสังคมเนี่ยมันดียิ่งขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เราคุยกันได้ แล้วก็ถ้าเป็นปัญหาในระดับกฎหมายก็แก้กฎหมาย ถ้ามันเป็นปัญหาในระดับปฏิบัติเราก็มาดูการปฏิบัติแล้วดูว่าจะหาทางออกยังไง รัฐบาลนี้ไม่เคยปฏิเสธนะครับ ถ้ามีการกระทำที่ผิดกฎหมายไม่ว่าจากฝ่ายใด ก็ทำไม่ได้ทั้งนั้นนะครับ รัฐบาลก็มีหน้าที่ทำให้ คำสั่งหรือการจัดการที่ผิดเนี่ยให้มันถูกต้องที่สุดแต่ว่ามันก็มีปัญหาเรื่องการพูดกันว่า อันนี้จริงไม่จริงอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกกระทำหรือไม่ถูกกระทำ หลายกรณีที่ชัดเจนก็เอาหลักฐานมาว่ากันแล้วก็จัดการกันไปหลายกรณีที่ไม่ชัดเจนนี้ก็ต้องขอความกรุณาว่าก็ ก็ก็เราเป็นรัฐรัฐกฎหมายนะครับมีกฎหมายเป็นเป็นหลักในการปกครองเพราะฉะนั้นหารูปธรรมข้อมูลมาแล้วก็มาหาทางออกร่วมกัน กรณีที่ท่านพูดถึง ความเสมอภาคเท่าเทียม แล้วก็พูดถึง ชั้นสิบสี่ นะครับ ผมผมก็เข้าใจว่าท่านก็ ก็ก็ผมรู้สึกเหมือนกันแบบแบบเดิมเหมือนกับเรื่องรัฐธรรมนูญมาตราหมวดหนึ่งหมวดสอง ผมว่าท่าน ไม่ได้ทำความเข้าใจในรายละเอียดของกฎหมายที่ออกมาเรื่องนี้ให้ชัดเจน ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยท่านจะไม่รู้สึกเป็นแบบนี้ผมคิดว่ากฎหมายฉบับนี้เขาออกมาเพื่อให้เกิดความเสมอภาคเท่าเทียมนะครับ ไม่ได้เกิดในสมัยรัฐบาลเพื่อไทยนะครับ ไม่ได้เกิดในสมัยรัฐบาลนี้ เกิดมาก่อน เกิดมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วด้วยซ้ำไปซึ่งอันนี้ก็ต้อง ยกให้เป็นความดีของรัฐบาลที่แล้ว ที่เล็งเห็นว่า ในการนำผู้ต้องขังไปไว้ในเรือนจำในราชทัณฑ์ มันล้นจริงๆครับ ผมเห็นมาตั้งแต่สมัยผมเป็นเลขาธิการเลขาก็มทหนึ่ง เคยเข้าไปตรวจขณะนั้นราชทัณฑ์ยังอยู่กับกระทรวงมหาดไทย คุกมันล้น คนมันอยู่ข้างในมันลำบากคนบาดเจ็บมันก็มีปัญหาเพราะนั้นเขาก็พยายามจะเคลียร์เรื่องนี้แล้วก็เป็นไปตามหลักสากลนะครับสิ่งที่เขาเสนอก็คือว่าให้มีกฎหมายที่สามารถขยายให้บุคคลที่เจ็บป่วยหรือบุคคลที่ใกล้จะ พ้นวาระและปฏิบัติตัวดีสามารถไปเริ่มต้นใช้ชีวิตข้างนอกได้ จริงๆกฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นในสมัยนี้นะครับเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่แล้ว เพียงแต่สิ่งที่ยังค้างอยู่ก็คือเรื่องของ กฎหมายรองหรือข้อบังคับในการที่จะทำให้มันเกิดขึ้นนะครับอันเนี้ยถ้าเข้าใจอันนี้มันไม่ได้สร้างขึ้นมาหรือพรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาล ร่วมขณะนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อจะมาดูแลใครต่อใครใครป่วยก็ว่าไปตามป่วย แล้วมันมีกระบวนการยุติธรรมหรือกระบวนการที่เขาดูแลตามกฎบังคับอยู่แล้ว ผู้ที่อยู่ในเรือนจำถ้าแพทย์วินิจฉัยว่าป่วยก็ต้องดำเนินการตามกรอบของกฎหมาย เรื่องชั้นสิบสี่ก็เป็นเรื่องเหมือนกันแพทย์เขายืนยัน แล้วก็การตัดสินใจของแพทย์ก็ต้องถือเป็นที่สุด ส่วนท่านจะไปเรียกร้องอะไรนี่ก็เป็นเรื่องกระบวนการท่านกับ คณะแพทย์ที่ดูแลเรื่องนี้นะครับอย่าเอาเรื่องที่เป็นกระบวนการทำปกติ มาโยนใส่รัฐบาลแล้วก็ทำให้มันกลายเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำเรื่องของความปรารถนาที่จะสร้างความไม่เสมอภาคกันผมว่าใจกว้างๆและใจเย็นๆครับ คิดให้ดีแล้วก็ ถ้าเรายังจุกจิกกับเรื่องแบบนี้ในปัญหาของประเทศมันไปไม่ได้นะครับ เพราะนั้นต้องใจเที่ยงธรรมแล้วดูว่าถ้าเรื่องนี้ตั้งใจจะออกกฎหมายมานี้เพื่อคนคนเดียวและเพื่อแก้ปัญหาอันนี้อย่างเดียวอันนี้ไม่ถูกครับไม่มีใครเขาทำสิ่งที่เป็นอยู่วันนี้มันเป็นกฎหมายเพื่อคนส่วนใหญ่เป็นไปตามหลักสากลที่นานาประเทศเขายึดถือและประเทศไทยตามหลังเขากำลังจะทำแล้วก็กำลังอยู่ในกระบวนการที่ออกกฎระเบียบข้อบังคับซึ่งราชทัณฑ์จะต้องออกอยู่ ขณะนี้อยู่ในกระบวนการทั้งสิ้นแล้วผู้ป่วยก็ป่วยตามที่หมอ ได้บันทึกและก็ได้ตัดได้มีคำวินิจฉัยที่ชัดเจน ถ้าท่านจะอภิปรายไม่ใช่อภิปรายรัฐบาลครับ กระบวนการขณะนี้ท่านก็อภิปรายไม่ได้ถูกต้องเพราะมันไม่ใช่กระบวนการพิเศษที่ทำเฉพาะใครเพราะนั้นอยากกราบเรียนว่า ความต้องการความเสมอภาคเท่าเทียมกันนี้เป็นหัวใจและเป็น เป็นปัจจัยสำคัญที่รัฐบาลนี้ตั้งใจและจะทำและพยายามจะทำแล้วมันไม่ได้จบหรือมีประเด็นเพียงประเด็นเรื่องชั้นสิบสี่มาอธิบายความไม่เหลื่อมล้ำ ความไม่เหลื่อมล้ำความต้องการคือความเสมอภาคให้เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ทำอีกหลายๆเรื่องมันมีอีกหลายอย่างเรื่องโอกาสทางการศึกษาเรื่องโอกาสทางเศรษฐกิจเรื่องโอกาสในการใช้ชีวิตไม่ใช่เรื่องอยู่ที่วนเวียนอยู่ชั้นสิบสี่ขอความกรุณาเปิดให้กว้างและไปให้ไกลและไปให้ถึงประโยชน์พี่น้องประชาชนเป็นหลักขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณท่านรองนายกดีแล้วก็ขอบคุณ ท่านชัยธวัช ตุลาธนผู้นำฝ่ายค้านที่ได้ถามกระทู้นี้นะครับขอบคุณครับ